สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ใกล้ถึงวันที่ สิบหกเนาะสิบหก สิบเจ็ดเนาะออกวันที่ สิบเจ็ด อีกหลายวันนะคะ ก็เอามาเป็นโค้งสุดท้ายแล้วกันนะคะ ในคลิปนี้เนาะก็เลยอยากจะเอานำเอาตัวเลขมาฝากทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับสลาก รัฐบาลไทยเนาะ ตอนนี้มันก็มี สลากสองตัวสามตัวสามตัวหน้าสามตัวหลังใช่ไหมคะที่ขายนะคะ อันนี้ มายเลิฟเจ ไม่รู้หรอกว่าขายตามแผงลอยหรือว่าขายในออนไลน์นะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ ก็ไม่รู้เนาะรู้แต่ว่าได้ประกาศนั่นแหละว่าเอาขึ้นมานะคะ จากที่เคยอดีตที่เคยขายเป็นใต้ดินนะคะ ตอนนี้เอาขึ้นมาเป็นอยู่บนดินนะคะ ก็คือให้ให้ซื้อได้ทั้งสามตัวหน้าสามตัวหลังแล้วก็สองตัวล่างสองตัวบนสองตัวล่างใช่ไหมคะที่ทางรัฐบาลเขาประกาศออกมาว่ามีการขายตัวนี้เกิดขึ้นนะคะ มายเลิฟเจ ก็ไม่รู้ว่า มันซื้อในในออนไลน์ได้หรือเปล่าหรือว่ามีขายเฉพาะหน้าแผงนะคะ หน้าแผงเหมือนสมัยก่อนเนาะที่เขาขายกันอันนี้ มายเลิฟเจ ก็ไม่รู้เนาะเพราะว่ายังไม่เคยเห็นนะคะว่าขายในลักษณะแบบไหนเนาะ อันนี้ มายเลิฟเจ ก็เลยจะเอานำ นำเอาตัวเลขที่ มายเลิฟเจ คำนวณนั่นแหละค่ะคำนวณของ สลากรัฐบาลไทยนำมาฝากนะคะก็ไม่ต้องเชื่อ มายเลิฟเจ มากนะคะเพราะว่า มายเลิฟเจ คำนวณจากตัวเลขนะคะการคิดค้นขึ้นตามสูตรที่ มายเลิฟเจ ทำเนาะ งวดที่แล้วก็อาจจะฟลุกหรือได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะงวดนี้เราก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่อาจจะยังรู้อนาคตได้เนาะว่าตัวเลขเขาจะมาตัวไหนนะคะ แต่ มายเลิฟเจ ก็คำนวณ ตามหลักสูตรเลยอยากเอานำมาฝากทุกท่านนะนะคะลองเอาไปพิจารณาไม่ชอบก็ผ่านนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านไปเนาะ เพราะว่า มันมองไม่เห็นอนาคตไม่มีญาณวิเศษใดๆไม่อาจยังรู้นั่นแหละค่ะว่าตัวเลขเขาจะมาตัวไหนนะคะ มายเลิฟเจ คำนวณก็จะจับเป็น เลขสี่ตัวให้เนาะก็คือสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ เลขสามตัวก็จะเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ว่ากันไปนะคะ ในส่วนนั้นเนาะ นะคะก็แล้วแต่ใครจะไปตัดเอาเนาะแต่ตัวเด่นที่ให้ไปสี่ตัวสี่เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดนี่แหละค่ะคือตัวเด่นๆนะคะ ที่เหลือเราก็ไปตัดเอาเองแล้วกันเนาะว่า ชอบตัวไหนนะคะอันนี้ก็คือเป็นแค่การคำนวณนะคะก็ไม่ต้องเชื่อเยอะนะคะ เอามาฝากทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะเพราะว่า มายเลิฟเจ ก็ได้ไปฟังได้ไปฟังข่าวนั่นแหละค่ะที่พูดถึงเกี่ยวกับคลิปที่แล้วเนี่ยค่ะเกี่ยวกับคาสิโนเนาะ ก็เห็นบอกว่า จะเอาทั้งเกมเอาทั้งสล็อตเอาทั้งสารพัด ที่อยู่ใต้ดินปัจจุบันนี้ เอาเข้าไป อยู่ในระบบของคาสิโนที่ที่กำลังดันดันจะให้เปิดคาสิโนให้ได้นั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือ อยากให้เอาการพนันทุกอย่างเข้าไปอยู่ในคอมเพล็กซ์ ทุกคนจำได้ไหมคะ ที่มันมีข่าวข่าวหนึ่งนะคะ ที่โจมตี นะคะในหลวงของเรานี่แหละ ที่มันมีคนที่อยู่ต่างประเทศโจมตีว่าท่าน จะสร้างคอมเพล็กซ์ เอาเอาสวนเขาเรียกอะไรนะ เอาเขาดิน สวนสวนเขาเรียกสวนสัตว์เขาดินหรืออะไรไม่รู้เจจำไม่ได้แล้วนะคะ ที่อยู่ใจกลางกรุงนั่นแหละค่ะ ตอนที่ท่านเวนคืนนั่นแหละ ท่านจะเอามาสร้างโรงพยาบาลใช่ไหมคะทุกคน แต่มันมีข่าวโจมตีท่านนั่นแหละว่าท่านจะสร้างคอมเพล็กซ์อะไรต่างๆนี่แหละเนาะนะคะ โดยจากคนที่อยู่ต่างประเทศนี่แหละค่ะ ให้ข่าวโจมตีท่านเนาะแล้วก็คือแล้วก็กลุ่มนักการเมืองก็เอามาเล่นกัน คนที่หนุนนักการเมืองพรรคนั้นก็เอามาเล่นกันนั่นแหละค่ะ โดยพูดใส่ร้ายท่านสารพัดนั่นแหละค่ะ มายเลิฟ เจ คือ ไม่ชอบคนที่ทำร้ายสามสถาบันหลัก เพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ รักสามสถาบันหลักนะคะ รักในหลวงนะคะ คือรักสถาบันรักพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์นั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือเราเป็นคนไทย รักความเป็นไทยของเรานั่นแหละค่ะเนาะพอเราได้ยินได้ฟังคนเหล่านี้พูด แน่นอน มายเลิฟ เจ ไม่พอใจอยู่แล้วนะคะ แต่มันก็ห้ามความคิดเขาไม่ได้ และก็ ห้ามการกระทำของเขาไม่ได้ แค่คิดว่าใครทำอะไรไว้นะคะ ก็จะได้รับผลกรรมที่ตัวเองกระทำ บาปกรรมมันมีจริง เมื่อบุญวาสนาของคนเรามันไม่ได้ถึง มันไม่ได้มีนะคะ แล้วเราไปทำลายคนที่เขามีบุญมีวาสนาสูงส่งเนี่ย ภัยมันก็ย้อนกลับหาตัวเองนะคะ ในส่วนนั้น มายเลิฟ เจ เชื่ออย่างนั้น ก็ได้แต่ออกมาพูดออกมาโต้ตอบนิดหน่อยนั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้ พอเอาโจมตีท่านนะคะ ผลสุดท้าย ทุกคนก็ได้รู้ความจริงนะคะว่าท่านเอามาสร้างพื้นดินตรงนั้นเนี่ยสร้างเป็นโรงพยาบาลใช่ไหมคะทุกคนปรับปรุงทุกอย่างเพื่อที่จะสร้างโรงพยาบาล ให้ไว้รักษานะคะ ประชาชนของท่านเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยแหละ แล้วก็สัตว์ทุกตัวก็เอาไปอยู่ที่นครปฐมใช่ไหมคะ ที่ออกไปชานเมืองนะเนาะ ที่พื้นที่กว้างตรงนั้นท่านก็บริจาคให้เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะเราเราเคยได้ยิน ได้ฟังคนเหล่านั้นพูดพูดประจำ มาวันนี้ นะคะ รัฐบาลชุดนี้กลับจะสร้างคอมเพล็กซ์ที่เป็นคาสิโน นะคะ เอาการพนันทุกอย่างเข้าไปอยู่ในนั้น มันเหมือนการมอมเมาประชาชนนี่แหละค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ประชาชนมอมเมาหลงไหลอยู่แต่กับการพนัน สมองก็จะไม่คิดอย่างอื่น ก็จะไม่รู้หรอกว่า ไอ้นักการเมืองเข้าไปบริหารประเทศมันจะโกงกินบ้านเมืองยังไง ก็จะไม่ใส่ใจ เพราะความคิดความอ่านอยู่แต่กับ การพนันที่ตัวเองเล่น นะคะ จับจ้องแต่ว่าจะทำยังไงจะได้เงินจากการพนัน เพราะมันเปิดกว้าง เออ วันนี้อยากเข้าคาสิโน เออ คนไทยเข้า ต้องจ่ายค่าเข้าห้าพันใช่ไหม อ่ะ กู้เงินนอกระบบหน่อยสิร้อยละเท่านั้นเท่านี้ว่ากันไปไปกู้มา เอาไปเสี่ยงดวง กู้สักหมื่นสิ ห้าพันค่าเข้า ห้าพันค่าเล่น ก็ว่าไปนะคะ พอเข้าไปแล้ว แทนที่จะได้ ดวงไม่มีก็เป็นหนี้เป็นสินกลับมา ดวงดีฟุกก็อาจจะได้โชคลาภกลับมา พอนานวันเข้าไปติดกันงอมแงม ก็จะไม่สนใจเหตุบ้านการเมืองของตัวเองว่าจะบริหารยังไง ยิ่งมีการบริหารออกมาแจกแจกแจก โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็แจกให้เราโกงก็ไม่เป็นไร โกงแล้วก็เอามาแจกและใช้ได้ แต่ไม่คิดว่าไอ้ที่เขาแจกคือเศษเสี้ยว ของสิ่งที่เขาได้ สิ่งที่เขากอบโกย มันมหาศาล ก็จะไม่คิดไงคะ เพราะคิดว่า เออยังไงเขาก็ให้ นี่คือสมอง ส่วนหนึ่งของคนที่มีแนวความคิดแบบนั้น ก็จะไม่ใส่ใจว่าจะโกงในรูปแบบไหนก็ช่าง ขอให้ฉันมีส่วนได้นิดๆหน่อยๆ นี่คือนะคะ นิสัยคนไทย ส่วนหนึ่งที่คิดแบบนั้น มายเลิฟเจ ไม่ได้บอกทุกคนนะคะ เพราะบางคนก็ไม่ได้คิดในลักษณะแบบนั้น แต่พอมันมีการแจกขึ้น แน่นอนคนไทยเราต้องเอา จะไม่ยอมเสียสิทธิ์ของตัวเองอยู่แล้ว จะเสียสิทธิ์ไปทำไม ในเมื่อคุณเอามาแจก เราก็ต้องรับนะคะ ต้องรับเอา เพราะ เราก็รับให้มันได้เท่าเทียมกันกับทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะ ในส่วนนั้น อันนี้มันจึงเป็นเหมือนกับเรามองอีกมุมหนึ่งนั่นแหละค่ะว่า เมื่อไหร่ ที่เอาการพนันมาปั่นหัว ให้คนไทยมอมเมาการพนัน มอมเมายาเสพติดไปแล้วนะคะ ลูกหลานไทยก็มั่วสุมกันอยู่แต่ยาเสพติดตามชนบทเนี่ย หันไปดูเถอะ นะคะ ไม่มีเด็กบ้านไหน นะคะ อย่างร้อยหลังเนี่ยติดไปเกินเจ็ดสิบแล้วล่ะ นะคะ ประมาณสามสิบนี่แหละ บ้านหลังนั้นจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ที่เหลือก็คือยุ่งเกี่ยวหมดนะคะ เนี่ยมอมเมาสิ่งนี้ไม่พอจะเอาการพนันมามอมเมาอีกอะคิดดูปัจจุบันนี้นะคะ การพนันมันเกลื่อนเมืองอยู่แล้วเนาะมันยังจะเอามาสร้างการพนันมอมเมาคนอีก <coughs> โอ้ยพูดเยอะ พูดเยอะแล้วก็คอแห้งค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน อยู่ที่คนไทยจะเลือกเอานะคะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น อนาคตก็จะเห็นเองแหละ ว่าคนไทยเลือกแบบไหนได้แบบนั้นแหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ